โอ้โอ้ โอ้โหฝน ปาดโอเคอยู่ครับใจเย็นก็ได้ โอ้ ปาดตัว ปาดตัวพี่น้อง ปาดปาดโอ้ โอ้ คุณน่ะ นี่ครับเป็นไง เป็นไงครับน้องหกเนี่ยโอ้ย โอ้โอเคอยู่ครับคุณน่ะ คุณน่ะ ปาดตัว ปาดตัว คุณน่ะ ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็สิพาพี่น้องมา หาดักกุ้งยามเว้นล่ะครับเนี่ย เพราะว่าได้ไปบ่คู่กันครับ ก็เลยต้อง มาหาอีกรอบครับมาใส่ยามเว้น ค่ะพ่อได้ให้น้องให้นุ่งเพิ่นได้กินครับผม เอามันมาเด้ออีหล่าเอ้ยมึงจะนอนเว้นเด้อบ่ได้กินเงี้ยเด้อ เสื้อจะจ้วนี่แหละครับไปสุกไป สุกไป เป็นตะหมานอยู่หลังนี่ โอ้ยของยังน้อยพอเอ้ย สุไปเลย อยากให้ได้ไกลต้องสุไปเลยพุ่น นี่กินแท้นี่อยู่เต็มมุมเหมือนเสีย เอาครับนี่ก็แล้วพอดีแหละครับเนี่ย ถ้ารุ่นมือแรงน้ำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ สิโศกสิมันสิถือบ่จะได้ไปกินแรงบ่ครับ ครับ มันก็ได้เวลาแล้วครับนี่ ไปเบิ่งดูครับ จะมีตัวบ่ครับ เดี๋ยวสิเอาหลังไต่หุ้มไม้นี่ละก่อนครับเนี่ย มันเป็นจังได ใส่กุ้งยำเว้นนี่มันโอเคป่ะครับ มันมาเลยพ่อเอ้ยเป็นไดคุยกุ้งยำเว้นนี่ คือกันกับใส่ยำขึ้นป่ะครับ อุ๊บ อู้ อุ๊บอู้ อู้ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โหฝน ปาดโอเคอยู่ครับใจเย็นก็ได้ โอ้ยผุนครับ โอเคอยู่ครับ มันอย่างนอกเกาหลีเนาะ นิวซิว ครับนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับเนาะพอได้กินอยู่ใส่ยามเว้น ครับ งามครับงาม บ่แตกต่างนะครับกับยามเว้นครับแต่ว่าก็แตกต่างอยู่เป็นบางหลัง
됐네. 아, 야, 시원하다. 여기 있던가 봐.
เห็นแล้ว พอลีเพิ่นมาเปิดน้ำ พ่อใหญ่เฒ่าผู้ใหญ่ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่กินดอกเกาหลีครับ บางคนก็บอกใจดีบางคนก็ใจดีหาเลยหาเลยล่ะครับ โอ้ยผลหลังนึงครับลืม ใส่มื้อเช้านี่หลงสนเลย เปียก เปียกหมดๆครับโอ้โอ้ ตกน้ำเลยพี่น้อง โอ้ยมือหิน โอ้ย เราแต่สีบ่เปียก หลังสองครับดูมึงดู เพียงใดครับหลังสองนี่ คือกันบ่ครับ ดูบ่ครับหลังสองมาแล้ว โอ้ โอ้โอ้ ของแน่พี่น้องออกได้บ่แล้วเนาะ โอ้ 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 ปลาตัว ปลาตัวพี่น้อง ปลาปลาปลาผลทั้งสอง อีดโอเคครับโอเค โอ้ยผลครับ โอเคอยู่ครับ ครับ นี่ครับนี่โอ้ยใครอยู่ครับ คุณนะ โอ้ยเจ๋วเจ๋วครับ ยังเฉียด ปั๊บ โอ้ใครอยู่ครับ ใส่ยังเป็นก็โอเค ได้มาใส่อีกก็ย้อน บ่พอกันครับผู้ใดก็มีแต่คนอยากกินครับผม <laughs> ก็เลยมาใส่ให้เขาเจ้า ซ้ำว่าง ผู้อยากก็อยากเพราะว่า ผู้ลางคนก็เฮ็ดงานหลายบ่มีเวลาหาเนาะครับเนาะถึงบ่ฮู้จักหม้อง ก็เลยต้องมาหาให้เขาเจ้ากินแหน่ครับ <laughs> คิดถึงน้ำเจ้าของอยากหรือว่าครับเพิ่นก็สิอยากคือเฮาตัวเนาะ บ่แม่นยามบักกอกอันนี้บักกอกให้อยู่ครับก้อยแซ่บๆอยู่ หลังต่อไปครับไต่ตาน้ำเป็นได้ครับนี่ เพิ่นเปิดน้ำนี่ สิบ่ตึมฟ้าเป็นยังบ่ครับมองนี่ วานห่มตลอด โอ้ย ลุ้นกันครับผม เป็นจังไดครับหลังสาม หลังสามโอ้คืออยู่ครับคือ แต่สิตึมปานใดว่าซั่นละส่งเห็นตัวอยู่ อุ้ย โอ้ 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 คุณน่ะ โถโถโถโอเคอยู่ครับโอเค ครับนี่ก็โอเคอยู่ครับ <laughs> นี่ก็บ่ถือครับผม โอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ย โอ้ตัวนี้ก็ฟงออกเนาะวันนี้เนาะ เจ็บครับมันออกไปก็บ่รอด เจ้าครับเจ้า หลังที่สี่ครับผมเป็นได เป็นไดครับโอ้หักแล้ว อุ้ยพับแล้ว มุงราคาถือครับเป็นสี่แล้วครับ โอ้ยมีบ่ คือบ่เตียนบ่ดาว หึ เป็นได มุงราคาถือนี่ เป็นได โอ้ โอ้ โอ้โอเคครับโอเค โอเคอยู่ครับ เป็นไดน้อยมุงราคาถือ มันซื้อแพงก็แค่อยู่หรอครับทน นี่ทุนหน่อยก็ได้ลองมาหัดมาลองใส่เบิ่ง ครับอันนี้ก็พอได้อยู่โอเคอยู่ครับนี่ <laughs> เลี้ยวขาบหนึ่งอยู่เด้ครับนี่ก้อยแซ่บๆนี่คนน่ะ ไป คน ตื้มกันไปครับ หลายหลังหลายได้หลายไม้เฮ็ดเงี้ยงาม เป็นเปลี่ยนมีตัวเขาบ่ครับแต่ก็เลือกอยู่ดอกครับใส่ลงผลสุดสายถึงหนึ่งเลย เพราะว่าเป็นลังใหญ่หมานบ่เนาะลังใหญ่นี่เนาะ ขึ้นมาครับ ขึ้นมาครับมาแล้วครับ ลุ้นกันครับโอ้โหหลังที่หาครับ ครับก็มีเสียงจวดจวดโอ้โห โอ้หลังนี่โอ้ ผลครับโอ้โห โอ้โห โอ้ ตัวออกออกไปครับ เฮ้ย โอ้ ป้องขาดติวะ ครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับหลังที่หา จัดไปครับผล โอ้ย เจียวครับเจียว ใส่ละคือปากมืออยู่ใส่ละ ออกมาเด้อ ครับหลังที่หกครับผม เป็นได้หลังหกอ่ะ เป็นได้หลังหกอ่ะ โอ้ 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 เป็นได้หลังหกอ่ะโอ้ โอ้ โอ้เสียงโอ้ โอ้โอเคครับโอเค นี่ครับเป็นไง เป็นไงครับหลังหกเนี่ยโอ้ย โอ้โอเคอยู่ครับโอ เคครับโอเค หลังหกโอ้โอเคครับคุณ เจียวครับเจียว ครับหลังหกก็โอเคอยู่ครับ โอ้ยปุ่นนะ กันแดงสีสุรังกับโอเคอยู่กับหลังแรกนี่ปุ่นนะ ปาดโถ ปาดปุ่นนะ โอ้ยผ่านผ่านครับผ่าน เจียวแบบนี้เจียวเลยครับ เหลืออีกหลังเดียวครับแต่รุ่นหลังสุดท้าย มันจะเป็นตั้งแต่หลังสุดท้ายนี่ โอ้ย จะมีซุ่มบ่ครับหลังสุดท้ายนี่ นี่ครับหลังสุดท้ายนี่ ตื่นใส่ตื่นครับนี่ หลังบลึกเลยครับหลังนี่ เป็นไงครับโอ้ย ห่วย เป็นครับหลังสุดท้าย ฮึบ ฮึบ อู้ อู้ สวดอู้ ปุ่นนะ ปาตัว ปาตัว ปุ่นนะ โอ้ยคักเลยครับ ตึมเลยครับปุ่นนะ ปุ่นครับหลังสุดท้ายโอ้ยบ่แตกต่างเลยครับปุ่นนะ ปุ่นนะ ผ่าน ใส่ยังเป็นกระเจียวอยู่ครับ หลังสุดท้ายกับมันครับผม พูดนะ โอ้ยพูดนะ เจ๋วเลยครับเจ๋วแห่งบ่ตื่นไปนั่งมือเช้า ครับนี่ละ <laughs> ผลงานใส่ยังเวียน นี่ครับกันมัน ดำๆนี่ ได้หน่อยก็มือเช้านี่อยู่หน่อยหนึ่ง ครับผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่ครับใส่ยังเวียนนี่ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับ แรงนี้สวัสดีครับ